ตามหามานานนะครับแว่นสายตายาวเลนส์โปรเกรสซีฟที่เป็นทรงกลมวินเทจหยดน้ำแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมก็จะใส่แต่แว่นทรงเหลี่ยมอย่างเดียวผมก็อยากเปลี่ยนบ้างนะครับผมก็อยากเปลี่ยนมาลองใส่ทรงกลมมากแล้วก็ลองให้ในส่วนของโรงงานผู้ผลิตนะเสนอแบบมาดูนะครับผมนี่เลยผมว่าถูกใจอันนี้เลยนะครับเพราะว่ามันกำลังฮิตในต่างประเทศนะครับผมผมถูกใจมากแล้วเลย สั่งมาสั่งมาลองตัดใส่เองก่อนด้วยนะครับใส่เองก่อนทดลองเองก่อนเลยนะครับโอ้โหมันเบามากแล้วก็ใส่สบายสุดๆมาพร้อมกับเลนส์โปรเกรสซีฟไร้รอยต่อมองไกลกลางใกล้ครบจบในแว่นตัวเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับรุ่น CHRONO คือเบามาก แล้วก็เป็นทรงกลมวินเทจหยดน้ำซึ่งผมตามหามานานทรงกลมเนี่ยนะครับผมแล้วก็ราคาย่อมเยาอีกต่างหาก อ่านี่ผมก็เข้าเครื่อง test UV นะครับผม นี่เลยโอ้โหเท่จริงๆนะครับใครสนใจแว่นสายตายาวเลนส์โปรเกรสซีฟทรงกลมรุ่น CHRONO รุ่นนี้นะครับลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์มาได้นะครับผมหรือว่าใครที่ไม่ทราบสายตายาวของตัวเองมีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดก็คอมเมนต์อายุมานะครับผมตัวนี้นะครับกดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยแล้วจากหนุ่มออนไลน์นะมีหน้าร้านบริการนะครับตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นรอรับได้เลยนะครับ